สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดาวเสาร์ที่โคจรย้ายราศีจากราศีกุม เข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ เวลา 10:16 น.เป็นการโคจรอย่างรวดเร็วนะคะ เรามาวิเคราะห์กัน คลิปนี้เป็นคลิปที่ 3 แล้ว คลิปที่ 3 เนี่ยจะเป็นของคนลัคนาราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม และก็ราศีมีน เริ่มต้นที่คนลัคนาราศีธนูก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะคะ ขอพูดถึงดาวเสาร์ก่อน ดาวเสาร์เป็นดาวโทษทุกข์ เป็นดาวกรรมเก่า เป็นดาวที่ส่งผลให้เรามีความเหนื่อย มีความลำบากนะคะ มีความรู้สึกมีภาระมีความทุกข์นะคะ ถ้าดาวเสาร์โคจรมาถึงเนี่ยนะคะ มันเหมือนกับว่าช่วงนั้นเราจะมีความทุกข์นะคะ เราจะทุกข์เรื่องอะไร มันก็ดูว่าเราว่าเสาดวงนั้นนะคะ มาจากเรือนอะไร แล้วก็มาดูอีกว่าเข้าสู่เรือนอะไรด้วยนะคะเริ่มต้นที่คนลัคนาราศีธนู คนลัคนาราศีธนู ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะคะการเงินเนี่ยไปตกพันธุนะคะเพราะฉะนั้นเหมือนเงินทองของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะเราก็เหมือนกับเป็นช่วงที่เราจะหาเงินหรือว่าหารากฐานในการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวได้นะคะ แล้วก็การใช้จ่ายเงินเราก็จะหมุนเวียนหรือว่าอยู่ในครอบครัวของเรานั่นเองนะคะ ทีนี้การทำงานการหาเงินเนี่ยนะคะ เราก็จะมุ่งเน้นที่ว่าสร้างความมั่นคงกับชีวิตเป็นส่วนใหญ่ แล้วมันก็จะมีโอกาสที่มีคนคอยช่วยเหลือคุณมีคนหนุนคุณทำให้คุณมีความก้าวหน้าเรื่องการงานได้อย่างดีด้วยนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยตามดวงชะตาเนี่ยถ้ามองเห็นเนี่ยบางทีมันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าซื้อของใหญ่ซื้อทรัพย์สินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าสินทรัพย์อะไรบางอย่างอย่างนี้ก็มีโอกาสได้ด้วยนะคะ คุณก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างในชีวิตคุณระดับหนึ่งด้วยนะคะ รวมทั้งคุณก็อาจจะมี connection ใหม่ๆเข้ามาในช่วง ที่ดาวเสาร์โคจรเข้าสู่จุดนี้ได้ด้วยนะคะ การเงินการทองของคุณ คุณก็อาจจะมีช่องทางการหารายได้ ที่เป็น ช่องทางที่มั่นคงหรือดีขึ้นได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะรากฐานที่ดี จากการย้ายของดาวเสาร์ของคนลัคนาราศีธนูก็จะเป็นในรูปแบบแบบนี้นะคะ แต่ก็ต้องระวังปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในครอบครัว ก็ต้องดูแลจัดการดีๆ รวมทั้งสุขภาพร่างกายของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านด้วยนะคะ คนลัคนาราศีธนูจะเป็นแบบนี้ ต่อไปนะคะ คนลัคนาราศีมังกรค่ะ คนลัคนาราศีมังกรดาวเสาร์เป็นดาวของเขาเอง เสาร์อยู่ในเรือนสหัสชะเนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีเหมือนกันนะคะ คนลัคนาราศีมังกรอาจจะเป็นช่วงที่คุณเดินทางเยอะ เป็นช่วงที่คุณต้องเข้าสังคมเยอะนะคะ เป็นช่วงที่คุณแอคทีฟ มีอะไรใหม่ๆที่จะต้องทำเยอะแยะนะคะ รวมทั้งเหมือนกับ เป็นช่วงที่เราจัดการจัดระเบียบปัญหาอะไรต่างๆได้ลงตัวได้ดีมากขึ้นนะคะ การเงินคุณค่อนข้างจะใช้เยอะหน่อยนะคะ แต่ก็ หาได้เยอะอยู่นะคะ เพราะว่าราหูเป็นเกษตรเลย อยู่ตรงในเรือนการเงินการทองของคุณ เจ้าชะตาจะมีเพื่อน เยอะแยะ ช่วงนี้ก็อาจจะเข้าสังคม มากหน่อย อันนี้คือลักษณะของคนลัคนาราศีมังกร มีการเดินทางบ่อย ด้วยนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเพื่อนด้วยเหมือนกัน ระวังเพื่อนเนี่ยนะคะก็จะสร้างปัญหาให้เราได้นะคะอันนี้ก็จะต้องระวัง ก็ถ้าอะไรที่เกี่ยวพันกับ บางทีเนี่ยนะคะเขาสร้างปัญหาให้ทางอ้อม แล้วก็ ทำให้กระเทือนมาถึงเราอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาต่างๆเนี่ย ต้องป้องกันไว้ก่อน เช่นมาหยิบยืมเงินหรือ ให้เราทำอะไรให้ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาคอย ชดใช้ให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะคะอันนี้ก็ต้องพิจารณาเป็นรายบุคคลไปแล้วแต่พื้นดวงด้วยนะคะ แต่เจ้าชะตาเองก็ทำอะไรให้รอบคอบหน่อยก็แล้วกันสำหรับคนลัคนาราศีมังกรนะคะเพราะว่าเราจะพบปะผู้คนเยอะออกสู่สังคมเยอะมันก็จะมีแนวโน้มที่บางทีเราก็จิตใจดีช่วยเหลือคนอื่นไปอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลเสียให้เราได้ต้องรอบคอบหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะลัคนาราศีกุมค่ะ คนลัคนาราศีกุมภ์เนี่ยดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ โอ้แน่ชัดเลยนะคะเรือนวินาศแล้วก็ไปเข้าสู่เรือนการเงินนะคะคุณเนี่ยนะคะมีการเปลี่ยนแปลง แน่นอนนะคะเพราะว่าราหูก็กุมคุณอยู่ เสาเรือนวินาศนำหน้าลักเลยนะคะการเงินการทองคุณให้ระวังดีๆอาจจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะเงินก้อนใหญ่อย่างเงี้ยนะคะต้องระวัง ถึงแม้ว่า งานของคุณก็ค่อนข้างที่จะเยอะก็จริงนะคะ งานค่อนข้างเยอะแต่งานคุณมันเหนื่อยมันเหมือนช่วยเหลือคนอื่นเป็นส่วนใหญ่นะคะแล้วก็เป็นในลักษณะ เหมือนเราทำอะไรแล้ว มันรู้สึกว่า เรารู้สึกเบื่อเบื่อนะคะเรารู้สึกไม่สดชื่น เหมือนมีเรื่องให้เราจะต้องคิดตลอด คุณต้องทำจิตใจให้ ปลอดโปร่งหน่อยนะคะต้องหมั่นเข้าสู่ธรรมชาติ ทำอะไรก็ไม่ต้องเร่งรีบ ทำอะไรก็ต้อง เหมือนกับ ใจเย็น ถอยหลังมาสักก้าวค่อยๆคิดอย่างเงี้ย แล้วคุณจะปลอดภัยนะคะอันนี้ก็คือคนลัคนาราศีกุมภ์นะคะระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินด้วยเป็นสำคัญ สุดท้ายนะคะคนลัคนาราศีมีน คนลัคนาราศีมีนเนี่ยเสาทับลัคนะคะความเครียดความอึดอัดอาจจะมากหน่อยนะคะ ต้องคิดอะไรให้เป็นระบบหน่อยนะคะอย่าคิดวนไปวนมา อะไรที่เรา ตัดไปแล้วจบไปแล้วให้มันจบนะคะถ้าคุณทำไม่ได้เนี่ยคุณจะทุกข์ แล้วคุณก็จะทุกข์วนเวียน เดี๋ยวจะป่วยนะคะเพราะฉะนั้นต้องปล่อยวางให้ได้ แต่ในเรื่องร้ายนะคะในความร้ายก็จะมีแฝงความดี ได้ด้วยคุณก็จะมีลาภผลได้ด้วยนะคะ เพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะค่ะคุณจะได้ลาภก้อนใหญ่นะคะได้ลาภเป็นสินทรัพย์อย่างนี้ก็ได้ นะคะหรือ ถ้าคุณไม่ได้แบบนั้นก็คือ จากความทุกข์เนี่ย คุณทุกข์แล้วเนี่ยแต่คุณก็จะได้สิ่งดีๆเข้ามา ในที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นระวังเรื่องจิตใจให้ดีๆระวังเรื่องความคิดความอ่านก่อน ซึ่งตอนเนี้ย ครึ่งปีแรกเนี่ยนะคะตัวคุณก็ยังไม่ค่อยเข้มแข็งดีบางทีมันก็จะมีความทุกข์ได้มากได้ง่ายแล้วก็แก้ไขแก้ปัญหาคิดอะไรไม่ออกแต่ครึ่งปีหลังเนี่ยมันจะเริ่มหาหนทางได้ดีมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นต้องมีความอดทนหน่อยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีมีน อันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะคะเป็นดวงชะตาคร่าวๆวิเคราะห์จากดาวเสาร์ดวงเดียวนะคะก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยนะคะมีสติในการใช้ชีวิตนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ